Holysai
FiiO M สิบเอ็ด S เครื่องเล่นเพลง Android ระดับกลางราคาสุดคุ้ม ที่ค่าตัวถูกที่สุดในตระกูล เอ็ม สิบเอ็ด จากทาง FiiO แต่อัดแน่นด้วยสเปคที่คุ้มค่าณเวลานี้ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ อย่าง FiiO M สิบเอ็ด Pro ที่มีค่าตัวอยู่ สองหมื่น ปลายๆเลย รวมถึงรุ่นใหญ่อย่าง เอ็ม สิบเจ็ด และมีข่าวลือว่าทาง FiiO กำลังจะมีจำหน่าย เอ็ม สิบห้า เอส ในช่วงปลายปีนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคน วันนี้ทาง Holysai ได้มีเครื่องเล่นเพลงที่ถือว่าเป็นตำนานยอดนิยมอย่างต่อเนื่องจากทางค่าย FiiO ที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีของตระกูลซีรีส์ เอ็ม สิบเอ็ด และในตอนนี้ทาง FiiO ได้ปล่อยตัวรุ่นล่าสุดออกมาอย่าง FiiO M สิบเอ็ด S ที่นำเอาสิ่งที่ขาดหายจากรุ่นก่อนในซีรีส์ เอ็ม สิบเอ็ด มาเพิ่มเติมให้เกิดความสมบูรณ์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในคุณภาพเสียง และราคาที่จับต้องได้ง่าย ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับ FiiO M สิบเอ็ด S กันนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปดูด้วยกันเลยครับ FiiO M สิบเอ็ด S เครื่องเล่นเพลงตัวใหม่ล่าสุดที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องในซีรีส์ เอ็ม สิบเอ็ด จากทาง FiiO โดยการกลับมาในครั้งนี้ FiiO ได้พัฒนา เอ็ม สิบเอ็ด S ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการ ในราคาที่จับต้องได้ง่าย แต่ยังคงคุณภาพเครื่องเล่นระดับเรือธงไว้อย่างเพียบพร้อม มาพร้อมกับชิป DAC เรือธงรหัส อี เอส เก้าศูนย์สามแปด คิว สอง เอ็ม ถึง สอง ตัว เป็น DAC คู่นะครับ ซึ่งชิปตัวนี้จากทางแบรนด์อื่นได้ใส่ไว้ในเครื่องเล่นเพลงระดับ High-End ในกลุ่มราคา สองถึงสาม หมื่นเลยทีเดียว แต่ทาง FiiO ได้จับเอามาใส่ในตัวเครื่องเล่นระดับเริ่มต้น เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่น High-End ระดับราคาถูกที่สุดและคุ้มที่สุดณเวลานี้ และในวันนี้ FiiO M สิบเอ็ด S ได้มีวางจำหน่ายแล้วที่ holysai ดอท คอม เพื่อนๆสามารถสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท holysai ดอท คอม หรือช่องทางออนไลน์ที่ Shopee Lazada NocNoc เจ ดี และ Mercular หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง ไลน์ โดยเข้าไปที่ แอท FiiO หรือทาง Inbox Page Facebook ที่เพจหูฟัง โอเค ได้เวลาแกะกล่อง FiiO M สิบเอ็ด S กันแล้ว มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนของการออกแบบ FiiO M สิบเอ็ด S ตัวเครื่องขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียม หน้าจอสัมผัสขนาด ห้า นิ้ว ระดับความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่รองรับการใช้งานแบบ Multi Touch โดยสเปคของเจ้า FiiO M สิบเอ็ด X ใช้ชิป DAC รหัส E S เก้าศูนย์สามแปด คิว สอง M เป็นชิป DAC แอมป์คู่ ที่รองรับการถอดรหัสสูงสุดถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ รองรับ ดี เอส ดี สองห้าหก พร้อมชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกหกศูนย์ ที่ให้แรมมาถึง สาม กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ และยังรองรับการใช้งาน Micro เอส ดี Card สูงสุดถึง สอง เทราไบต์ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอฟ พี จี เอ รุ่นที่ สี่ ที่ทำงานร่วมกับ Oscillator Crystal Power Supply Grade Audiophile โดยการจ่ายไฟแอมป์และ Op Amp แยกกันทำให้กำลังขับสูงสุดถึง หกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิวัตต์ รองรับช่องสัญญาณหูฟัง สามจุดห้า แบบธรรมดา สองจุดห้า และ สี่จุดสี่ แบบ balance เรียกได้ว่ามาแบบครบๆ จบในตัวเลยทีเดียวสำหรับ FiiO M สิบเอ็ด S FiiO M สิบเอ็ด S เป็นเครื่องเล่นเพลง Full Android ระดับกลางที่มีราคาถูกที่สุดในซีรีส์ เอ็ม สิบเอ็ด จากทาง FiiO เพียงราคาหมื่นปลายๆเท่านั้นเอง ตัวเครื่องถอดแบบมาจากรุ่นใหญ่อย่าง เอ็ม สิบเอ็ด Plus รองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบ ที่รองรับ Google Play ทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ยังรวมถึงรองรับการโหลดไฟล์ เอ พี เค เข้ามาใช้งานได้อีกด้วย ทำให้ FiiO M สิบเอ็ด S รองรับการใช้งานผ่านแอปฟังเพลงสตรีมมิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Tidal Joox Spotify Apple Music YouTube Music หรือแอปพลิเคชัน Third Party ทั้งหลายที่อยู่ใน Google Play รวมถึงระบบ Pure Music ที่จะเปลี่ยนโหมดการฟังเพลงไม่ให้มีการรบกวนจากทางแอปพลิเคชันในระบบ Android ทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีไม่มีสัญญาณรบกวน FiiO M สิบเอ็ด S มาพร้อมการใช้งานบลูทูธแบบ two-way ซึ่งเป็นได้ทั้งภาคกระจายสัญญาณและรับสัญญาณ แถมยังรองรับการใช้ ยู เอส บี แด ซี ในตัวได้อีกด้วย โดย FiiO M สิบเอ็ด S ได้ใส่บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มาไว้ในตัว ทำให้การเชื่อมต่อไวและเสถียรมากขึ้น แถมยังรองรับการถอดสัญญาณ แอล แด ซี แอล เอช ดี ซี เอ พี ที เอ็กซ์ เอ ที พี เอ็กซ์ เอช ดี เอ เอ ซี เอส บี ซี ซึ่งระบบ แอล เอช ดี ซี จะเป็นตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพให้หูฟังไร้สายรองรับการฟังเพลงในระดับ Hi-Res ที่มีสัญญาณรบกวนน้อยที่สุด ในส่วนของแบตเตอรี่ทาง FiiO ได้ให้แบตเตอรี่ขนาด ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวระดับ สี่จุดศูนย์ ใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมงก็ชาร์จเต็มแล้ว FiiO M สิบเอ็ด S มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบ ที่รองรับแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งทั้งหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของนักฟังเพลง โดยรองรับเทคโนโลยี Bypass เอส อาร์ ซี รองรับการถอดรหัสแบบ เอ็ม คิว เอ สูงสุดถึง แปด เอ็กซ์ เพื่อตอบสนองนักฟังเพลงผ่านระบบออนไลน์ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะฟังผ่าน Apple Music Spotify Tidal หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ บนระบบ Android ที่มีให้ดาวน์โหลดอย่างมากมาย จากที่ได้ลองใช้ เอ็ม สิบเอ็ด เอส มาระยะหนึ่งนะครับผมทำให้รู้สึกว่าเครื่องเล่น FiiO รุ่นนี้ออกแบบมาใช้งานได้อย่างลงตัว พกพาง่ายขึ้น และฟังต่อเนื่องได้ตลอดทั้งวันอย่างต่อเนื่อง ตัวปุ่มออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างคล่องตัว ควบคุมการใช้งานบนมือได้อย่างสบายๆ ด้วยความที่เป็น Android Player จึงสามารถรองรับแอปพลิเคชันการฟังเพลงได้หลากหลายมากขึ้น ทำให้คุณภาพเสียงที่ออกมามีคุณภาพมากกว่าสมาร์ทโฟนซะอีกด้วยซ้ำในส่วนของคุณภาพเสียงเมื่อได้ลองฟังผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Apple Music Tidal หรือ YouTube Music หรือฟังผ่านออฟไลน์ก็ตาม ด้วยคุณสมบัติชิป อี เอส เก้าศูนย์สาม แปดศูนย์สอง เอ็ม ที่รองรับ เอ็ม คิว เอ สูงสุดถึง แปด เอ็กซ์ และ ดี เอส ดี สองห้าหก ทำให้คุณภาพเสียงออกมาย่านเบสทำออกมาได้อย่างชัดเจน มีมิติ เบสลงได้ลึก มีการคืนตัวที่ไว ไม่กลบย่านอื่นๆ ในย่านแหลมให้รายละเอียดที่ชัดเจน ฟังสบาย โดยเฉพาะเสียงร้องที่ให้รายละเอียดที่ชัดเจน ออกไปในโทนอุ่น มีมิติ ในส่วนของเวทีเสียงมีความกว้างและความลึกในระดับกลางๆ มีการเว้นระยะของชิ้นดนตรีที่ชัดเจน ทำให้ดูมีมิติ และรายละเอียดเสียงต่างๆ ทำได้อย่างชัดเจน ยิ่งถ้าเราใส่สาย balance เข้าไป ยิ่งทำให้คุณภาพเสียงมีความชัดเจนและกระชับมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งคุณภาพเสียงเมื่อเราฟังผ่านอุปกรณ์ไร้สาย โดยการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ซึ่งใน FiiO M สิบเอ็ด S ได้ใส่บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เข้ามา ซึ่งรองรับระบบ แอล เอช ดี ซี ทำให้เราฟังเพลงระดับ Hi-Res ผ่านอุปกรณ์ไร้สายได้อย่างต่อเนื่อง ไร้สัญญาณรบกวน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของบลูทูธที่เราใช้งานด้วย ซึ่งโดยรวมแนวเสียงของ FiiO M สิบเอ็ด S นั้นรองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก แจ๊ส หรือแนวเพลงที่มีจังหวะทั้งฮิปฮอป อี ดี เอ็ม แดนซ์ ยิ่งได้ใช้คู่กับสายสัญญาณที่เป็นแบบ balance ไม่ว่าจะเป็น สองจุดห้า หรือ สี่จุดสี่ ก็ตาม จะให้คุณภาพเสียงที่กระชับ มีจังหวะ ฟังสนุกขึ้น FiiO M สิบเอ็ด S ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเพลง Full Android ระดับกลาง ที่มีความคุ้มค่าสุดๆ จริงๆ ในด้านราคาและสเปคที่ทาง FiiO ได้จัดใส่ไว้ใน FiiO M สิบเอ็ด S ที่จะตอบสนองการฟังเพลงได้ทุกรูปแบบในเรทราคาที่ไม่เกิน สองหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับเครื่องเล่นในเรทราคาเดียวกันแล้ว ณ เวลานี้ยังมีน้อยมากที่จะเทียบความคุ้มค่าได้ ผมถือว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงที่คุ้มค่าที่สุดในช่วงปลายปีนี้เลยก็ว่าได้ โดยทาง Holysai ได้จัดจำหน่ายไว้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี หากเพื่อนๆสนใจอยากสอบถามรายละเอียดหรือสั่งซื้อสินค้าสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท holysai ดอท คอม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิว FiiO M สิบเอ็ด S ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่กับการรีวิวครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ